ต้องอุ้มด้วยเหรอหนูปีนขึ้นเองเลยสิปีนขึ้นเองสิ ทำไมปีนขึ้นเองไม่ได้เหรอ ขึ้นได้สิ น้อยสีชมพูนะคะ ช้างน้อยสีชมพู รุ่นนี้ไข่มุกเป็นควานช้างนะฮะตอนนี้ควาน ช้างสีชมพูช้างน้อย กัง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 นั่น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  พอยัง
ไม่พอเลย
ไม่พอเลย
ยังมีอยู่อีก
ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะของวัดพุทธภาวนาราม ที่ทำเป็น สวนหย่อม สำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ เหมาะกับการมานั่งท่องบทสวดมนต์ของพระสุ บวชใหม่ หรือเด็กๆจะมานั่งเล่นตอนเย็นๆนะฮะซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมาก โอ้ร่มรื่นมากนะครับตรงนี้มุมนี้ สงบร่มเย็นนะครับ มานั่งพักผ่อนเย็นๆอ่านหนังสือ ท่องบทสวดมนต์ หรือจะพาเด็กๆมานั่งเล่น ได้หมดเลยนะครับ ไปมามุกนี่นั่งกับผู้ชายเนี่ยผู้ชายหล่อเนี่ย ลงมาสิ
ป๊าหนูลงไม่ได้
ทำไมจะลงไม่ได้ล่ะ หรือตัวใหญ่ที่ไหนลงได้สิ ลงไม่ได้ยังไงล่ะ
ไม่ได้อุ้ม
หนูทำไมต้องอุ้มด้วยล่ะ ขึ้นเองยังได้เลยยังจะให้อุ้มได้ไงล่ะ
ด้วย
จะอุ้มทำไมล่ะ ไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยเนาะ ปัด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 เร็ว อ๋อ คนนี้เขาชื่ออะไรคะ คนนี้เขาชื่ออะไร
เขามีค่ะ
เป็นชาวอินเดียนแดงนะเนี่ยเป็นชาวอินเดียนแดงนะ เขาไม่ใช่คนไทยเหมือนมุกนะเนี่ยเขาเป็นอินเดียนแดงนะเนี่ย เป็นชาวอินโดนีเซียนะ ทำปากเหมือนกันสิโอ้ทำเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยไหนทำปากอย่างนี้ที่โอ้โหเหมือนเลยอะ เหมือนกันเลยอะเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ ใกล้ๆกันเลยเหมือนเลยอะเรียกโอ้โห ปากเหมือนกันเลย
เขาไม่ทำสะอาด
หนูก็ปัดสิลูกขาปัดใบไม้ออก ไม่ปัดเหรอ
ป๊าปัด
หนูยิ้มเหมือนเขาสิยิ้มเหมือนเขาสิ นะยิ้มเหมือนเขายิ้มเหมือนเขา น่ารักจังเลยแม่มุกนี่น่ารักจริงๆนั่งโต๊ะไหนคะลูกขา ไปสิไปนั่งสิ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเย็นลมเย็นเลย
ป๊า
น่าเล่นมากเลยตอนเย็นๆน่ะ
สบายไหม
เย็นๆมานั่งเล่นสวยเลยนะลูกเนี่ย
ได้สวยมากเลยนะ
ใช่เย็นสบายเลยแหละ นะปาลุนโทรตามแล้วลูกปะ ปาลุนโทรตามแล้วมาเดี๋ยวประตูบน มาแล้ว